ปวีณาซิงค่ะ หมายเลขแปด Veena เป็นตัวแทนนะคะในการทำโครงการเพื่อลดการบูลลี่ ลดการตีตา และลดการล้อเลียนกันในสังคม Be an ally, not a bully.
ได้มานั่งข้างพี่ Veena เลยค่ะ ซึ่งหนูก็ตื่นเต้นว่า <laughs> ว่าหนูหนู หนูเห็นพี่ Veena แบบอุ๊ยพี่ Veena หนูเห็นพี่ในโซเชียลแล้วแบบพี่ Veena สวยมากเจอตัวจริงสวยยิ่งกว่าในโซเชียลอีกค่ะแล้วหนูก็ แล้วหนูก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าหนูแบบไม่เคยแบบ ไม่เคยมานั่งกับคนสวยขนาดเนี้ย นิสัยดีมากพี่ Veena ก็ชวนหนูคุยแล้วแบบคือตอนแรกหนูเกรงมากเพราะหนูไม่กล้าชวนพี่
เขาหญิงก็ดัง
ใช่ค่ะแล้วทีนี้หนูได้มารู้จักจริงพี่เวลาแบบ friendly มากแบบน่ารักมากคุยกับหนูหนูไม่เกรงเลยค่ะ แล้วก็คุยกับพี่ Veena มาตลอดค่ะ ใช่